สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็พามาพี่น้องมาเจอกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้เนาะ นะผมนำมาจากในป่านะครับ มาปลูกไว้นะ พืชชนิดนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าว่านมหากาฬนะครับ หรือชื่อบางพื้นที่จะเรียกนะครับ ดาวเรืองหรือคำโคกเนาะขอนแก่น อะไรประมาณนี้นะครับหนาดแห้งเนาะผักกาดกบนะครับ ผักกาดนกเขาเนาะ แล้วแต่จะเรียกไปนะครับ แต่ในพื้นที่นะ แต่เป็นยาสมุนไพรชั้นดีเลยนะครับ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นไม้ประดับชั้นดีนะครับ เป็นไม้มงคลด้วยนะ เป็นไม้ที่สวยงามนะครับ เป็นไม้มงคลรวมทั้งเป็นไม้ประดับที่ คนนิยมปลูกมากเลยนะครับ แต่ส่วนมากจะน้อยมากเลย ที่หลายคนจะรู้จักเนาะว่าพืชชนิดนี้คือต้นอะไรกันนะครับ สำหรับถิ่นกำเนิดนะว่านมหากาฬนะครับ นั้นยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเลยว่ามีถิ่นกำเนิดจากประเทศใดนะครับ ส่วนมากในภาคอีสานผมจะเยอะเนาะนะครับสรรพคุณทางยามีเยอะเลยนะครับ ช่วย ดับพิษร้อนพิษกาฬนะครับ พิษอักเสบนะพิษเสื่องซึมแก้ไข้แก้เพ้อคลุ้มคลั่งนะครับ แก้พิษตานซาง แก้เริมแก้งูสวัดนะ แก้อาการกระสับกระส่ายรักษาแผลในมดลูกสตรีได้นะครับ ช่วยขับประจำเดือนของสตรีได้อีกนะสำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ รักษาฝีได้เช่นกันเลยนะครับ แก้ปวดแสบปวดร้อนนะ แก้อักเสบ ใครที่มีอาการอักเสบตามร่างกายอันนี้ก็แก้ได้นะครับ แก้ไข้เสื่องซึมอะไรประมาณนี้นะ ช่วยทำให้เลือดลมนะครับ ไหลเวียนดีนะครับ รวมถึงนะเลือดใครไม่ดีสามารถฟอกเลือดได้อีกเช่นกันเลยนะครับสำหรับ ต้นไม้ชนิดนี้หรือพืชว่านชนิดนี้หรือว่านมหากาฬนะครับ ช่วยบำรุงธาตุนะครับบำรุงหัวใจช่วยนะครับคลายเส้นได้อีกนะ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้ปวดบวมฟกช้ำอะไรได้หมดเลยนะครับ รวมถึงนะรักษาแผลผุพองนะครับ ช่วยอาการเคล็ดขัดยอกได้เช่นกันเลยนะครับ สำหรับว่านมหากาฬเนาะ ใช้พอกฝีนะครับ ใครที่เป็นฝีเนาะใช้ใบหรือหัวของเขานะครับ มาตำให้ละเอียด หรือตำให้ละเอียดหรือฝนผสมเหล้าขาวนะครับ แล้วมาทาตรงหัวฝีเนาะอันนี้จะช่วยให้ฝีเรานะครับหายได้เช่นกันเลยนะครับสำหรับว่านมหากาฬจัดเป็นไม้ล้มลุก นะครับ ที่พบได้นะครับตามป่าดิบชื้นหรือนะครับตามป่าเต็งรังนะครับ จะเยอะเลยนะครับ ใครที่เนาะไม่เคยเจอว่านมหากาฬนะครับ สามารถเนาะ ไปหาได้เลยนะครับ ก็ควรแนะนำเนาะก็ควรระวังเลยนะครับ สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานนะ ตามตำรายาแพทย์แผนจีนนะครับ ระบุต้นและรากของว่านมหากาฬมีพิษเล็กน้อยเนาะโดยจะ ออกฤทธิ์ต่อตับนะครับ ดังนั้นนะต้องระวังในการใช้ด้วยใครที่จะใช้เป็นยานะครับ ในการใช้ว่านมหากาฬเพื่อหวังในสรรพคุณทางยาควรใช้ปริมาณที่พอดีนะครับ ห้ามใช้เกินปริมาณนะ ไม่งั้นจะเป็นโทษได้นะ